สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วครับ มื้อนี้บ่าวหน่องอยู่วัดป่าพุทธอุทยานครับผม
สวัสดีครับผมบ่าวหน่อง
มื้อนี้มากับทีมงานครับผม ครับ
สวัสดีครับ ผมเคยอีสานใต้ครับ
ครับผมนี่ครับหัวหน้าใหญ่ครับ
สวัสดีครับ
จากจากสิมาขอเลขอะสิกลายจบจากเฮ็ดเลขอะไปเป็นคณะตลกแล้วครับ ตอนนี้ ครับผม
ก็คือคือคณะตลก
นี่ครับ
จริงๆไม่ได้เห็นคือในโทรในโทรศัพท์อะ
มากับ คำแก้ว
เอา
ครับคำแก้ว ครับผม
ถ้าถ้าเป็นคณะตลกนี่ นางเอกมหาปัญญากเลยค่ะ มีผู้เดียว
แมน เมื่อนี้จะมาขอโชคกับ ปู่แดงย่าบุญครับผม ตามต่องวดครับ งวดวันที่หนึ่งเมษาหกห้าครับผม เมื่อนี้ขอมันหมานเฮงๆรวยๆได้จับเงินแสนอีกเด้อปู่เด้อ สาธุสาธุครับนะครับ เคยอีสานใต้เพิ่นมาหอดเพิ่นก็ ปัดกวาดอยู่ตลอดครับ งวดวังหันเพิ่นก็ถือเลขอยู่ครับ แต่เพิ่นบ่กล้าบอกเมียเพราะว่าเพิ่นลักซื้อ
เหนื่อยเพิ่นเอง
เลขเพิ่นเองครับเพิ่นลักซื้อ พอเพิ่นใส่เงินเบิดแล้วเพิ่นจังบอกเมียว่าเพิ่นถือเลข
เลขต้องงวดเพิ่นเด้หกเจ็ดเนาะ
นี่ครับ
หกเจ็ด
แม่นหกเจ็ดเพิ่น
อ่าเลข
หลักหลักเงินเมียสื่อตัวหลายเด้
เออ
ผมบอกเลขงวดที่แล้วนะครับท่านผู้ชม บอกอยู่หมองนั่นนะครับ ที่ว่าฝนตกนะครับ
แม่
ที่นั่งกันอยู่สามคนนะถ้าถ้าถ้าท่านผู้ชมจำได้นะครับ
จะผมจำได้ครับว่าแม่นสามคนครับ
ครับ ว่าที่ว่านั่งกันอยู่สี่คนกับคำเกี่ยว ผมบอกผิดครับ ขอถอนคำพูด
เอาสามคนก็คือคำเกี่ยวเบานอง
ครับ
อาจารย์กบ
ครับ
เราเจ้าเด้
แล้วก็ผมอีกคนนึงเป็นสี่คน อ่ามือหน้าผมบอกเลขว่า อ่าหก เจ็ดเก้า
อืม
หกเจ็ดเก้าครับ
เดี๋ยวนะ จำได้อุ้ยจำได้
ครับ หกเจ็ดเก้าครับท่านผู้ชมเลขออกหกเจ็ดเนาะ
แม่น
ครับ แล้วก็ผมงวดนี้เนาะงวดนี้ผมก็บอกตองวดไปเรียบร้อยแล้วครับ ก็คือ สองแปดศูนย์ ครับแล้วก็ อีกอีกเลขอย่างเลขเลขอย่างครับเกี่ยวลืม เลขอย่างก็
หกสี่สอง
หกสี่สองครับ ที่บอกบอกตองวดไปเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมื้อนี้มาขอโชคขอลาภกับไอ้ ปูแดงยาบุญด้วยกันครับท่านผู้ชมเมื่อย เดินมาขึ้นเขาเมื่อย รีบเบา
มาออกตัวเก่าเนาะสามศูนย์เนาะ
ครับ
ที่ว่าเขาเขาเห็นทหารเนาะ
นี่
เออสาม สาม
มันมาออกตัวนี้ครับ
อืม
ไอ้สามศูนย์ครับ ตรงนี้ สามศูนย์เจ็ดนะที่เห็นตรงนี้
แมน
ครับ
สามเจ็ดศูนย์
ครับ ตัวเดียวกันครับ
ออกมองเนี่ยออกสองรอบ
แมนสองรอบแล้ว
มื้อนี้ก็สิมาขอตามต่อนะครับเนาะ งวดวันที่หนึ่งเมษา
หนึ่งเมษาครับท่านผู้ชมครับ
ครับผม
ไอ้เลขสำหรับตัวเลขที่อ่าผมบอกตองวันนะครับท่านผู้ชมครับกับอยู่นี่ครับอยู่กับเบาน้องกับกลมหน้าครับ นี่อ่ากลมหน้าล่องล่องเบิ่งขาหลังเบาน้องเนี่ยนั่นแหละ
สองศูนย์บ่
อันนี้สองศูนย์เลขแปดอยู่กับกลมหน้าครับ
มาแท้ครับ
ครับในเลี่ยงใส่กันเลยครับท่านผู้ชมครับ
อืม
เลขตองวดของผมเนี่ยนี่ เออเออ
ทำทำมาอะไรให้จะได้นี่
ทาทามาทามาอีหลีบอก
แต่ราคาให้เบิ่งนำแหน่เตี้ย
<laughs> นี่โทรศัพท์เบาน้องครับเดี๋ยวนะครับมันมีคนถ่าย
สิเห็นแต่หมู่เจ้านั่นบ่สิบ่ให้ข่อยเห็นนำแน่บ่
นี่ครับ
เออ
ที่เลขบอกตองวดทามาอีหลีนะครับ
ของแท้
อ่าผมก็ดีใจน้ำท่านผู้ชมเด้อครับแต่ก็ขอขอให้มาแหละครับเพราะว่า
แต่ว่าโอ้ยฉันมานี่เสือตัวนี้ราคาแพงแห่งใด
ครับ
เสือให้โชคเด้
เพราะว่า
มาแล้วก็ถือเลข
พ่อเป็นยัง
เพราะว่ามาเบาอยู่ตอนหนา
แดดส่องหัวหูเหลื่อม
เออตอนตอนเลย
เดี๋ยวตัด ตัดผมใหม่นะนะ
เออ
ครับ
ตัดตัด
อืม
เพิ่นตัดผมใหม่เพิ่นรับโชคนะ
ครับ
เพิ่นได้รับเงิน
ผู้ใดคิดทรงให้พี่น้อง
ก่อน
ฮะ
ทรงผมนี่ผู้ใดคิดให้
ขึ้นหยาแห้งส่งจังซี่ ขึ้นหยา
งวดว่างหันเราได้เงินแสนงวดนี้เราก็ตาส่งนี่ได้เงินล้าน
งวดนี้ต้องได้เงินล้านถือว่า
แวนเออ
อ่ะอ่ะอันนี้เขาเรียกว่าทรงผมเงินแสน
เออ
เงินล้านเงินล้าน
ส่งเรียกทรัพย์
ทรงผมเงินล้าน
ส่งเรียกทรัพย์ส่งเรียกทรัพย์
ส่งเรียกทรัพย์ งวดนี้นะครับมันหมานไปนำกันครับ หนึ่งเมษาหกห้าครับผม
มื้อนั้นตาเฮามาเนาะฝนตกเนาะ
แมน
มันอบอ้าวแต่ว่ามื้อนี้
แมน ฮ้อน
บรรยากาศดีไหม
แม่น
เพราะ
ห่อน
มือ
มันตกมื้อคืน
มือนี้บ่ฮ้อนหลาย
ห่อนคือเก่า <laughs> ห่อนคือเก่าครับแต่ว่าก็ห่อนบ่แห้ง
อ่าแล้วก็มีสลับเลขของ ไอ้เบานองด้วยครับนี่ครับที่อยู่ข้างหลังเบานองครับอย่าลืมตัวนี้อีกตัวหนึงด้วยครับ
แต่ยัง
บอกกันมาจ้ะ
เก้าหก
อ๋อเก้าหก
ครับนี่ครับ
ของแท้ครับ
เพราะว่าเบานองเล่าถูกเลขเป็นแสนนะครับงวดที่ผ่านมานี่ครับได้จับเงินแสนเพื่อ
แปลว่าเงินแปลว่าเลขอยู่กับเรา
แม่น
เออถ้าตัวนี้นี่นี่นี่มันเห็นเหล็กนี่
ตัวนี้ก็เอาอยู่บ่
อืม
ตัวตัวนี้บ่ต้องเอาเอาแต่ตัวนี้นะสิครับ
หากล่องข่อยมาเบิ่งนำแหน่เจ้าไปถ่ายยังไอ้โกบนะ
เก้าหก นี่ครับเก้าหกเอา นี่นี่เก้าหก นี่ครับ
ทำไมมือนั่นเนาะแม่ แม่ฮันนี่ เจ้าไหนบ่ที่ว่าน้องขอแม่ฮันนี่เราเขาเห็นเลข
เลขขึ้น เลขขึ้นอยู่นี่เลขขึ้นอยู่ตรงหน้า
เออ
เห็นเก้าหา
ผากเรา
อืม
แมนแมนที่ก้มหน้าเบ้า
เจ้าไหนบ่ที่เขาบอ
เออ
อยู่
กว่าหาเก้าเก้าหา
อยู่เทิงหัว
หัวหนองกระศูนย์น่ะ
อืม
เห็นบ่
แมน จำ
เก้าหาศูนย์มา
จำได้อยู่ที่เบ้ามานี่บ่ได้เบ้า
เลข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 สามตัวเมื่อกี้ออกอย่างนะ
อ่าเลขเลขสามสามตัวบอกแปด
แปด มันมาเกี่ยวกันเหรอ
แปดหกเจ็ด มันคนละตัวมันคนละตัว
บ่แน่อาจจะมางวดนี้ก็ได้
เบ้าเบ้าผิดอ่ะขอถอนคำพูดก่อนท่านผู้ชม
เออ
ถอนเขาพูด
บ่ถอนมันสิออกงวดนี้เลย
เออบ่ต้องถอนมันมาแท้
เออ
อืม
ไอ้มันเอาเงินนี่
อากระสันก็คือ
แมน
เก้าห้าศูนย์
เลขที่เฮาเว้าถึงก็คือเก้าห้าศูนย์
แมน
กับสองศูนย์แปด
แมน
กับเก้าหก
บ่ฮู้
เก้าหาศูนย์เบ้าน้องก็บอกไปแล้วไม่บอกที่ว่าเลขเออที่ว่า
ต้องงวดเพิ่น
ลองงวด
หลายกิโล
เลขต้อง
บ่
บ่
มาที่รัก
เป็นหยังอันนี้อันนี้อันนี้เว้าแตหนาปูให้
อยู่ซื่ออยู่ซื่อ อยู่ซื่อก็
แมน
มันคลังให้มันคลังกว่าเก่า
คือ คือฮอดฮอดฮอดหัวเนาะ
ครับ แม่น
แปลกเลย
ไอ้ที่เว้านี่หัวเราะกันนี่บ่ได้เว้าเล่นนะครับ
เลขที่
บอกอีหลี
เออเว้าอีหลี
แต่แต่ว่าแต่ว่าป่าเข้านะเลขเว้ายังมันมาดีเด้
มันศักดิ์สิทธิ์
แมน
แม่น
ครับ
อ่ะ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 บอกเลขที่โซกันแน่มีตัวหยังแน่นี่
เขาเว้าไปก็
เอาให้ให้เคยอีสานใต้เพิ่นบอกอยู่ว่าเพิ่นเพิ่นความจำดี
ไอ้เลขไหน
เลขนี่แหละที่เฮาเว้ากันอยู่นี่แหละ
อ๋อเลขเลขนี่คือเลขที่ผมไอ้บอกตองงวดก็คือสอง
สองศูนย์แปด
สองสองศูนย์แปดหรือสองแปดศูนย์ก็ได้
แล้วก็เก้าห้าศูนย์
ครับ แล้วก็เก้าเก้าห้าศูนย์นี่คือเลขที่ผมหน้าบอก
เลขของผมครับ
ครับที่ว่าเจออยู่บนหัวของบ่าวนองนะครับที่
ค่ะ
เก้าห้า
ว่าตอนไปขอโชคขอลาภจากแม่ฮันนี่
แล้วก็เลข
ครับ แล้วก็เลขเก้าเก้าหกครับเก้าหกที่ว่าอยู่ตรงนี้ครับเก้าหกนี่คือฝากท่านผู้ชมไปแน่บ่าวนองว่านะครับเพราะ
เก้าหก
ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ
ว่า เพราะว่าบ่าวนองเรา ได้จับเงินแสนงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับเรากลับไปใส่หนี้ปลดหนี้ปลดสินเมียเราก็ยิ้มเลยครับ
เนี่ย
อ่าอ่าเราเรามีเมียแล้วบ่
เมียเราก็อยู่บ้านเด้ <laughs> เจแมมเด้ เออ ครับ
แม่ม มันน้องอยู่นี่เด้อ
เออ
เออ
อยู่ศาลแม่นี่
เจ้า
ครับ
เจ้าจำผิดคนในมือนั้น
ไอ ไอ มื้อนั้นผมไปศาลแม่ฮันนี่เนาะครับ
อ่า
ไอมันมีคนมาไหว้ไหว้แม่ฮันนี่เนาะครับตาตาคือเจแมมเมียเล่าแหละครับ
เราใส่เมด
เออแล้วผมทักคนผิดครับมื้อนั้นนะครับ
อืม
ดีตัวผัวเขาบ่มาตีหัวเอา
ลงรถมาผมก็ทักเลยนึกว่าเป็นเจแมม
<laughs>
รถกับรถคันเดียวกันคือด้วยกันอีกบัด
ครับ รถคือกัน ครับ
เพิ่นก็เลย เนาะ
ครับกับพี่ซัมนี่ครับสำหรับตัวเลข
ดีแล้วก็
กระทำว่า สองศูนย์แปดหรือสองแปดศูนย์
ครับแมน
ค่ะ
เก้าศูนย์ห้าหรือเก้าห้าศูนย์
ศูนย์ห้า
ครับ
และก็ของน้องคือเก้าหก
เก้าหก
เก้าหกเก้าห้า
แค่นั้น
เก้าเก้าหกเก้าหานั่นบอก
แม่น
เก้าหาศูนย์ของเราได้เมื่อกี้
ครับ
แค่นั้น
อืม
กับกับตัวเดียวกันครับ
ค่ะ
ก็ขอให้ท่านผู้ชม
งวดใดนี่งวดใดคะ
งวดของวันที่หนึ่งเมษายนหกห้าครับ
ค่ะ
ขอให้ท่านผู้ชมที่เขามารับชมคลิปนี้เนาะครับไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยเงินทองกันสุผู้
เดี๋ยว
เปิดกระเป๋า
สุคน
รับโชคเลย
เดี๋ยวตั้ง ตั้งชื่อให้เนาะเขาเรียกว่าเลขสามหนุ่มสามมุม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
อย่าลืมเมื่อกี้น้องเพิ่นบอกก่อนสิมาเมื่อกี้เพิ่นว่าฝากฝากในตัวหนึ่งครับ ตัวเดียว แปดเจ็ด
แปดเจ็ดหรือเจ็ดแปด
อืม
อันนี้ของบอน้องนะพอเมื่อกี้ของของเขาเนาะเก้าห้า
อืม
เพราะว่า
ศูนย์เก้าศูนย์ห้า
เพราะว่าเลขตัวนี้ มีในความฝันครับ
อืม
เดี๋ยวบ่าวหน่องฝันอีหยัง เดี๋ยวบ่าวหน่องสิเว้าสู่ฟังอีกรอบหนึ่งครับ
ค่ะแต่ก็คือบอกไว้ก่อนว่า
ฝันก่อน สิมานี่ล่ะ
แต่บอกก่อนตัวตัวแรกก็คือเจ็ดแปด
ฝันเมื่อคืน แมนครับ
อืมค่ะ
บอกบอกให้ก่อนเลยคือเจ็ดแปดกับแปดเจ็ด
ค่ะ ค่ะ
สองตัวนี่ล่ะ
งวดหนึ่งเมษาหกห้าเนาะค่ะ
แมนครับใครซื้อลอตเตอรี่ไว้กะ
ครับ
ขอให้มีรางวัลทุกใบครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะอันปูกับยาคือสีหนวกหูดนแล้วเนาะค่ะเดี๋ยวไปขอเลขกับปูกับยาเนาะค่ะ
เดี๋ยว อีกรอบหนึ่งก่อนของเมกเลยไงนะ
อ่าสองสองศูนย์แปดครับ
ของผมเก้าห้าศูนย์หรือเก้าศูนย์ห้าของไหนนะ
ค่ะ
เก้าหก
กับ
เก้าห้า
กับแปดเจ็ด
แล้วก็แปดเจ็ดเจ็ดแปด
ค่ะ
โอเคครับ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับเปิดกระเป๋านะครับเปิดกระเป๋าใบใหญ่ๆนะครับรับโชคครับผมสวัสดี
โชคดีทุกคนครับสวัสดีครับ
เบิดบ่ได้อ้ายถือกล่องให้อ้ายอยู่
ครับ
ค่ะมันมานค่ะ